การสร้างบ้านเรือนไทยเป็นงานศิลปะ ผ่านกระบวนการคิดด้วยภูมิปัญญาไทย ให้เหมาะสมกับชีวิตความเป็นอยู่ สภาพภูมิศาสตร์และภูมิอากาศในแต่ละภาค ภาคกลางที่พื้นที่ราบลุ่มน้ำท่วมถึง พื้นที่ภาคใต้ที่ต้องเผชิญกับพายุฝนเกือบตลอดทั้งปี ดินฟ้าอากาศที่แห้งแล้งของที่ราบสูงภาคอีสาน อากาศหนาวเย็นบนดอย และภูเขาสูงของภาคเหนือ หลังคาเรือนสูงโปร่งช่วยระบายความร้อนอบอ้าว หลังคาลาดหลุกต่ำป้องกันความหนาวเย็น หลังคาลาดเอียงมีชายคาคลุมทั้งตัวเรือน ป้องกันสายฝนและลมพายุ บ้านเรือนของไทยทุกภาคจะมีชานหรือพื้นที่โล่ง ใช้รับแขกสังสรรค์ และทำกิจกรรมทางศาสนา ซึ่งเป็นความสำคัญในสังคมไทย กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย